อ่ามาอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาเจอกับโจทย์เรขาคณิตนะคะ ก็คือวันนี้เราจะนำเสนอในหัวข้อของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบขึ้นจากลูกบาศก์นั่นเองค่ะ โอเค โจทย์ของเรานะคะบอกว่าจงเขียนภาพด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบน พร้อมระบุตัวเลขแสดงจำนวนลูกบาศก์ที่เรียงซ้อนกันอยู่นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่าเราจะมองมุมมองได้สามมุมมองนั่นเองค่ะ มุมมองแรกก็คือมองจากภาพด้านหน้านะคะ ตรงนี้เราจะเรียกว่าด้านหน้านั่นเองค่ะ อืมส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าเรามองในมุมนี้เราจะเรียกว่ามองทางด้านด้านข้างนั่นเองค่ะ อ่าส่วนถ้าเรามองลงมาจากด้านบนนะคะ ในมุมนี้เราจะเรียกว่าการมองที่ด้านบนนั่นเองค่ะ อ่ะ เริ่มแรกนะคะเราก็มาเอ่อทำการวาดเอ่อมุมมอง ด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะ อ่ามุมมองด้านหน้านะคะ อ่าตรงนี้นะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ บริเวณด้านหน้ามองไปด้านนี้อ่า ก็จะได้เป็นรูปอย่างนี้นะคะ โอเค อ่าจะเห็นได้ว่าสามนะคะ ลงมา โอเคสาม หนึ่งสอง อืมก็คือสามชั้นนะคะ แล้วก็ลงมาตรงนี้อีกสอง อ่าสองแล้วก็มาด้านนี้ อีก สองนะคะ อ่า อันนี้ก็คือในมุมมองด้านหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะมีทั้งหมด เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สาม อ่า สาม นั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นเลขสาม อ่า ตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง แล้วก็ด้านในอีกหนึ่งอันก็เป็นสอง อ่า ส่วนตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง อ่า สอง นะคะ ลึกเข้าไปอีกสอง ตรงนี้ก็หนึ่ง ส่วนตรงนี้ลึกไปอีกสอง ตรงนี้ก็สองเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็สอง โอเค อันนี้ก็คือในมุมมองด้านหน้าเองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เราไปมองที่มุมมองด้านบนนั่นเองค่ะ มุมมองด้านบนนะคะ ก็คือเรามองลงมาอย่างนี้นะคะ อ่า จากมุมมองด้านบนเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรามองลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะออกมาสาม ส่วนตรงนี้ก็จะออกมาสอง ขึ้นมาสอง แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมาสอง ตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็จะมองได้เป็นรูปอย่างนี้นะคะ โอเค ตรงนี้ สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค สี่นะคะ แล้วก็ลงมาอย่างนี้ สาม แล้วก็มองมาด้านข้างนี้นะคะ ก็จะเป็น สอง อ่า ก็จะได้มาในรูปแบบนี้นะคะ โอเค เรามองจากอันแรกเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ เอ่อ ลงลึกลงมาก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม โอเค ตรงนี้ สาม นะคะ ต่อไป ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือตรงนี้นั่นเองค่ะ ลึกลงมา หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ สาม ส่วนตรงนี้ก็คืออันเดียวโดดๆเลยนะคะ ก็คือ หนึ่ง โอเค ตรงนี้นะคะ ขยับมาตรงนี้ ตรงนี้ก็ลงไปอีก สอง ส่วนตรงนี้ก็ลงมาอีก หนึ่ง สอง อันนี้ก็ สอง เหมือนกันค่ะ ต่อไปก็คืออันนี้ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่ง แสดงว่า สาม สามลูกบาศก์นี้ก็คือ หนึ่ง หมดเลย โอเค หนึ่ง โอเค พอเรามองในมุมมองด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามองในมุมมองของ เอ่อ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนั่นเอง อ่า มุมมองด้านข้าง มุมมองด้านข้างก็คือเรามองไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่า เรามองไปอย่างนี้ ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็น หนึ่ง สอง สาม สูงขึ้นมา สาม แล้วก็ตรงนี้ก็จะสูงขึ้นมา สาม ส่วนตรงนี้ก็คือจะอยู่อันเดียวโดดๆเลย ถูกต้องไหมคะ โอเค มาวาดกันเลยค่ะ สาม โอเค นี่ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม นะคะ ก็ อ่า ต่อมาก็คือตรงนี้อันเดียวโดดๆเลยก็วาดมาหนึ่งอันนะคะ อีกหนึ่งลูกบาศก์ โอเค เราก็จะมองเห็นเป็นรูปภาพอย่างนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูที่อันแรกเลยนะคะ อันแรกก็คือเอาด้านบนก่อนดีกว่า ตรงนี้นะคะ ก็มองขึ้นมาตรงนี้ก็มีลึกลงไปแค่หนึ่ง โอเค ตรงนี้ก็มองตรงนี้ ก็ลึกลงไปก็แค่หนึ่งเหมือนกันค่ะ ต่อไปขยับลงมาตรงนี้ก็คือตรงนี้เองค่ะ ลึกลงไป หนึ่ง สอง สอง แสดงว่าทั้งสองแถวนี้นะคะก็คือสอง อ่า ต่อมานะคะ ก็คือมองจากตรงนี้ ตรงนี้ลึกลงไปก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ตรงนี้ก็เป็น สี่ สี่ปุ๊บ อันต่อไปตรงนี้ก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ มองลงลึกลงไปก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม อ่า สาม ส่วนนี้ก็คืออันเดียวโดดๆเลย ก็คือลึกลงไปแค่หนึ่งนั่นเองค่ะ อ่า ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ การมองทั้งสามรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านบน ด้านข้างนะคะ ทุกคนรู้หรือไม่ว่ามันจะได้จำนวนลูกบาศก์ที่เท่ากัน ถ้าสมมติว่าเราวาดรูปที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ แล้วก็เรานับจำนวนลูกบาศก์ไม่ผิด โอเค เรามาลองดูกันเลยนะคะ อ่ะ จากรูปด้านหน้านะคะ เราได้ลูกบาศก์ทั้งหมดกี่ลูกดีคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ โอเค สิบสี่ ลูก อ่า แล้วก็ในมุมมองด้านบนเราก็ได้กี่ลูกคะ สาม บวกสาม เป็นหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะ ก็ได้สิบสี่เหมือนกัน อ่า ส่วนด้านข้าง ด้านข้างเราได้กี่ลูกคะ ก็ได้สิบสี่ลูกเหมือนกันนั่นเองค่ะ อืม เห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเรามองทั้งสามรูปแบบสามมุมมองนะคะ ก็จะได้จำนวนลูกบาศก์ที่เท่ากันค่ะ ถ้าสมมติว่าเราวาดถูกวิธีแล้วก็นับลูกบาศก์ที่เอ่อไม่พลาดนะคะ แสดงว่า เอ่อ รูปเรขาคณิตสามมิติที่ประกอบจากลูกบาศก์นี้นะคะ มีจำนวนลูกบาศก์ทั้งหมด สิบสี่ ลูกด้วยกันนั่นเองค่ะ และเราก็จะได้มุมมองทั้งสามมุมมองก็คือด้านหน้า ด้านบน ด้านข้างตามนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ